ระหว่างที่โจน่ายืนอยู่นิ่งๆที่เดิม ตลอด เด้งหมุนไปแล้ว368องศาผมหันตามหน้าไปแล้วก็หันตูดไว้ผมอีกหันก้นไว้ผมตลอดเลย ไปอยู่ตรงไหนก็หันก้นมาให้ ผมว่าตอนผมมาทำงานแรกๆกับพื้นดินมันสูงกว่านี้นะดินในคอกลดลงครับตอนนี้เขาไม่น่าจะทำอะไรกับคอกแล้วครับน่าจะรอทำ ฮิปโปวิลเลจเลยทีเดียวนะปีหน้า จังจริงอ่ะ ในโตชูนวานี่กุนวานี่นาตาลีสวัสดีครับ หมูได้กินอาหารวันละกี่รอบครับ2ครับ เช้าเนี่ยรอบหนึ่งจะเป็นอาหารเสริมครับเช้าก็ประมาณบ่าย 2:30จะเป็นอาหารหลักครับจะเป็นหญ้าขน
ไม่รู้อยู่ไหน โอ้นี่จะเข้าแม่อะไร ค่ะ ตกใจอะไรหรอกฮะ เราก็ตกใจตาม ตกใจอะไร เด้งจ๋า
หินเก็บหินเร่ง
เอาอะไรอ่ะ เด้งจ๋ากินอะไรอ่ะ
เก็บหิน เนี่ย
เออ ให้อ้าปากอ้าปาก เอออ้าปากอ้าปากเออหิว อ๋อเจ็บเจ็บ กลับแล้วอ๋อ อะไรอ้าปาก
ตัวหมูเด้ง ตัวนี้อ่ะอันนั้นคือแม่มัน
เออ สิบกว่าตัวเลย
เด้งเห็นน้องมาเขาชอบมากเลยให้เกาน่ะ ทำไมเราไม่ชอบให้เกาอ่ะ
อืมใช่
เห็นน้องมาชอบให้ น้องมาชอบให้เกาเนี่ยทำไมตัวเองไม่ชอบให้เกา
เออ ชอบเข้าสบู่ สบู่เข้าไปกรอง เออเด้งดึงครอบครัวละ เออ
โอ้โหโคตรเท่อะเด้ง <laughs> ไปว่ะ